สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเพจสวนบ้านนาของเรานะคะ วันนี้ จะมาพาทำการกระตุ้นการงอก แล้วก็การเพาะหอมแบ่งจากเมล็ดนะคะ ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าหอมแบ่งเนี่ยเพาะได้จากเมล็ดจริงหรือไม่นะคะ เพราะว่าส่วนมากโดยเฉพาะทางภาคอีสานของเรานะคะ ก็จะเพาะจาก หัวมากกว่านะคะ เนื่องจากว่าโตไวนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวได้เร็วกว่า แต่ทางภาคเหนือนะคะ จะไม่นิยมเพาะหอมแบ่งจากหัวเท่าไหร่นัก เพราะว่ามันจะ ยุบเร็ว เราก็มาลองเพาะหอมแบ่งจากเมล็ดดูนะคะ จะได้ปริมาณที่เยอะขึ้น แต่ว่าใช้เวลา นานขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ก็มาดูกันดูนะคะ นี่คือเมล็ดหอมแบ่งของเรานะคะ อัตราการงอกนี่คือผ่านการกระตุ้นมาแล้ว 24 ชั่วโมงนะคะ ก็คือ 1 วันนะคะ อัตราการงอกจะเรียกว่า ร้อยละร้อยเลยก็ได้นะคะ ดีมากๆนะคะ นี่คือ เมล็ดพันธุ์นะคะ ที่เราจะมาทำการเพาะกัน หลังจากกระตุ้นการงอกแล้วนะคะ เราก็จะนำเมล็ด มาลงที่ เราเตรียมไว้เพื่อที่จะเพาะต้นกล้า ก่อนที่เราจะนำต้นกล้านั้น ออกไป ปลูกต่ออุติดมากค่ะ ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ใส่หลุมละ1เมล็ด เพื่อที่จะให้ได้1ต้น หรือเผื่อเหลือเผื่อขาดก็ใส่2ได้นะคะ อาจจะถมลึกนิดนึง เนื่องจากว่าถ้าถมไม่ลึกนะคะเขาจะเป็นภาวะที่เรียกว่ารากเขาจะลอยนะคะ เราจะเพาะในเนี้ยโดยประมาณจะอยู่ที่ประมาณ 45 วัน แล้วเราก็จะสามารถนำเมล็ด นำต้นนะคะนำต้นที่ได้เป็นต้นกล้า สามารถถอนทานได้นะคะ ถอนไปทานไปทำกับข้าวได้ แต่ว่าก็สามารถนำไปขยายพันธุ์ ไปแยกปลูกนะคะ เขาเรียกว่าแยกปลูก ซึ่งจะแตกกอได้ดี เราจะมาทดสอบกันดู แต่ขั้นตอนแรกคือการ กระตุ้นการงอกนี่สำเร็จไปแล้วนะคะ งอกดีจริงๆ รับประกันเลยนะคะ สวนเราก็ มีเมล็ดพันธุ์นะคะ แบ่งปันให้ได้ไปปลูกกัน นะคะถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อได้นะคะ เพียงซองละ 50 บาทเท่านั้นเองนะคะ เอาไปลองได้ ถ้าสั่ง2ซองขึ้นไปส่งฟรีเลย จริงๆค่าจะส่งก็50 บาทแล้วนะคะ ตกเฉลี่ยซองละแค่ประมาณ20 กว่าบาทเองนะคะ น่าลองมากๆค่ะ1ซองสามารถเพาะได้ประมาณ500 กว่าต้นนะคะ เราใส่ไปประมาณ500ถึง700 เมล็ดนะคะ ขั้นต่ำก็500เพื่อเหลือเพื่อขาดในการงอก ได้ขั้นต่ำอยู่แล้วประมาณ500 ต้น ต่อเงิน50 บาท คุ้มจริงๆ มีโปรโมชั่นด้วยนะคะช่วงนี้ 2 ซองส่งฟรี 3 แถม 1 4 แถม 2 หรือบางคนสั่ง 6 แถม 3 ไปเลยทีเดียวนะคะ ให้เลยให้ทุกคนได้ลองปลูกนะคะ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาว ก็เป็นฤดูกาลที่เราจะปลูกผักทานกัน เพราะว่าอากาศดีนะคะ ในช่วงหน้าหนาวนี้ปลูกผักจะสวย แล้วก็อย่างที่เป็นข่าวที่เราเห็นนะคะว่า หอมแบ่งตามตลาดนั้น ค่อนข้างที่จะใช้สารเคมีเยอะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีการย้อมสีหอมแบ่งด้วย เนื่องจากมันไม่เขียวก็มีการย้อมสีเอาซึ่งอันตรายมากๆ จะดีกว่าไหมถ้าเราปลูกทานเองได้นะคะ เป็นความรู้สึกดีๆด้วยในแต่ละวันที่ตื่นขึ้นมามาเห็นเขาเจริญเติบโตนะคะ ใช้ระยะเวลาถือว่าไม่นานนะคะ เดือน2เดือนก็มีต้นหอมซึ่งเราใช้อยู่ในครัวทุกวันอยู่แล้ว ทุกบ้านต้องมีติดนะคะ เราก็มาปลูกกันเนาะนี่ก็เป็นขั้นตอนนะคะทำเป็นหลุมเล็กๆ แล้วก็ใส่เมล็ดลงไป เอายากนิดนึง เยอะไปละ เยอะไปละ โอเคโดยประมาณ เดี๋ยวเรามารอติดตามนะคะว่าเมื่อเขาโตขึ้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็มีชุดที่เราปลูกไว้บ้างแล้วนะคะ ทางด้านโน้นนะคะ มีชุดที่เราปลูกไว้แต่ว่าเราปลูกใส่ถุงนะคะ ตัวนี้หว่านเมล็ดเลยไม่มีการกระตุ้นอะไรเลยนะคะ ด้านนี้นะคะ นี่คือต้นหอมแบ่งที่เพาะจากเมล็ดจริงๆ อีกไม่กี่วันนะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณ15วันนะคะ อีกประมาณสักอีกครึ่งหนึ่งอะนะคะ อีกสัก20วันก็น่าจะสามารถทานได้หรือว่าเอาไปแบ่งลงปลูกแยกปลูกเพื่อให้เขาแตกกอดี เพราะว่าแบบนี้เขาจะแตกกอไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าเขาถี่นะคะ แบบนี้หว่านได้เลยค่ะ หว่านใส่ถุงใส่อะไรหว่านได้เลยไม่มีปัญหานะคะ การงอกก็ดีมากๆนะคะ 80-95% เลยทีเดียว ก็อยากแนะนำให้ทุกคนนะคะ ได้ปลูกผักที่เป็นสวนครัวได้ทานเอง ปลอดสารปลอดภัย ทานได้แบบสบายใจค่ะ
หมีนั่งเก้าอี้หัก
ตัวนี้ก็เป็นชุดทดลองปลูกของเราในผักหลายๆชนิดนะคะ ของสวนเรา
หมีอีกนะ
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นขั้นตอนนะคะ การเพาะเมล็ด เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันว่าผลจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจที่จะลองปลูกแบบเราก็สั่งจากสวนเราได้เลยค่ะ ซองละ50 บาทเท่านั้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันค่ะ